ดกอยู่ แล้วเป็นสีถอนโชว์นะคุณนตีนะ แอลตรงดีได้อพี่น้อง กัดแขวยุ่มดากถอนปั้วโหลด แบบเป็นสีถอนโชว์เด้อ เจ้าของสวนเพิ่น คุณลุงคุณป้าณัฐพลนี่แหละ แล้วก็เขย่าขี้ดินออกแบบนี้ ดก
มันเต็มไปมาเถอะ
เป๊ะเต็มอยู่
เต็มพ้นขาวปันใดมันยังขาว
บอก ฮะ ต้นนี้ลองเบิ่งมันต้นเป็นดอกเนาะ กัดแก้วยุ่มดากซะแล้วเด้อพี่น้องบึ๊บหลวด
ดกอยู่
จังได๋เป็นเงินมูลหมื่น มูลเพิ่นว่า <laughs> อุ้ยนี่คือดกแท้ นี่เชื่อ ดกแห้งพี่น้องเอ้ยเนี่ย ดกมากเลย โอ้ออกงัวเพิ่นพอดีเลย ตัวไหนเนาะส้นคนดีๆนี่ ดีมากหน่อยๆ พาเพื่อนๆไปสวนถั่วลิสง คุณนัตตี้นะครับตัวไหนเนาะที่ชนด่าคุณนัตตี้นะ ตำบักแอวนางนะ ไอตัวเล็กนี่มากเพื่อนๆเนี่ย เดี๋ยวจะซูมให้ดูใกล้ๆ <laughs> น่ารักน่ารัก โอเคไปสวนถั่วลิสงกันครับ
มันจะเป็นหมด
ไก่กินเนาะ
ไก่กิน
อุปสรรคปัญหาคือไก่มากิน
ขนาดเรา
บักถั่วดินไอ้ สวนละหมื่นเพิ่น ไร่ละหมื่นเพิ่น ขาวได้หรอเนาะขาวจูนปูนอยู่ สุดลูกหูลูกตา เพิ่นว่ามันแซมปิดบักถั่วดินเด้อ แต่ว่ากำหัวตัวเดียวปรวดปรวดปรวดไปเถอะ
คุณน่ะเขาปิดจริง
คุณน่ะ จากไปหลกมาหรือไปถอนมาเนาะ หลกภาษาอีสาน แล้วก็เอามาปิด ทีละเม็ดคือบ่เครื่องสีเอา มีเครื่องสีเลยนะติ
เห็นที่กระต่อย
ของพี่ต่อยอยู่หนองแข
น้องเขมนะ
นี่ก็พี่น้องก็สินั่งปิดทีละเม็ดจังซี่ล่ะ บ่เด้ขวานบ่แตกเด้ นั่งปิดเล่นๆไปน้ำหอมจะสิเบิดพี่น้อง นะ
มันหลุดขุดจากไล่พวก
เนาะ
น่าจะ
อาทิตย์หนึ่งบ่เนาะจังสิแล้วเนาะ
แล้วว่าอาทิตย์หนึ่ง
แล้วประมาณอาทิตย์หนึ่ง
แล้วจะสิปิดพ้นเลยฮันลกกันแล้ว
เนี่ยมันก็สิไปถอนมา กลางๆย่านแดดพี่น้อง
เอาห้อง
ถอนแล้วตากแดดไว้เนาะ แม่นแห้งเร็วแม่นดีเนาะติเนาะ
ก็มันแห้งแล้วมันปิดง่าย
โอ้ถ้าแห้งเลยสิปิดยาก
แม่นฝนมันสิเหนียวไง
ขาวเลยพี่น้อง
มันไม่ค่อยตกปานใดเธอ
แม่น ดกอยู่เด้ดกอยู่เด้อ
เออจะมีหมาจุ
ดกอยู่เด้
เบิ่งหาเบิ่งแล้วเป็นตำหนัก
ดกยกดกดก ดกอยู่ แล้วเป็นสิถอนโชว์นะคุณนตีนะ
นี่หมากบ่
แอลตรงดีได้อพี่น้อง กัดแขวยุ่มดากถอนปั้วโหลด แบบนี้ล่ะเพิ่นต้องเลือกเบิ่งเด้
ว่าตกปานใดเด้
แต่มันก็เป็นหมากอยู่นะ นี่เห็นไหม มันสิถอนโชว์เด้อ เจ้าของสวนเพิ่น คุณลุงคุณป้าณัฐพลนี่แหละ แล้วก็เขย่าขี้ดินออกแบบนี้ ดก
มันเต็มไปมาเถอะ
เป๊ะเต็มอยู่ดิ
เต็มพ้นขางปานใดเออมันยังขาว
บอก โอเค
ช่วงนี้ว่าเขาไปส่งผมเด้อ
ส่วน ไม่ช่วงที่มันต้นที่มันแห้งๆเนาะ
เดี๋ยวมาเบิ่ง
ที่เป็นเหี่ยวๆไปเนาะ แม่นอยู่
มันบ่ปานใด
ให้ใบมันเหลืองๆเลยพี่น้อง ตัวนี้พันใดก็ดอก ทำงานในร่มนะ มา ต้นนี้ลองเบิ่งมันต้นเป็นดอกเนาะ กัดแก้วยุ่มดากใส่เราได้อพี่น้องบึ๊บปลวด
ดกอยู่
นี่เป็นดอกจัน เนี่ยถอนแบบนี้อันนี้ใกล้กิน
นี่ไก่กินค่ะ ไก่กินบ่หมดค่ะ
เหลือใกล้จังว่าได้กิน จังได้เป็นเงินมูลหมื่น มูลมันมา <laughs> อุ้ยนี่คือดกแท้ นี่เชียว ดกแห้งพี่น้องเอ้ยเนี่ย ดกมากเลย
ที่หาเบิ่งไว้ดกๆให้เธอ
เอา
บ่ได้แต่ไก่เจาะ
ใกล้เจาะ น้ำคู่ตัวดินเล่นๆตากแดดพี่น้องเอ้ยมวน ลองเบิ่งกันนะ กกใหญ่ๆนี่ กกใหญ่ๆเล่งใส่เล่งใส่ได้ข่อยดูพี่น้อง โอ้โห สมเป็นบักถั่วดินเงินหมื่นนะพี่น้อง ถั่วดินเงินหมื่นถั่วลิสงเงินหมื่น ของคุณป้านาตี้ โอเค สาธิตมันร้อนได้สองแปลง ฮ้อนเนาะพี่น้อง
ฮ้อนฮ้อน
ฮ้อนอยู่เด้ คุณอาตี้นี่ไปเกาหลีนี่ได้สบายเลยได้เนี่ย <laughs> มันเกี่ยวหยังแดดกับอันนั้นวะ <laughs> แดดกับอัน กับหิมะ <laughs>
บ่ได้เฮ็ดงานเลยตากแดดตากแดดอยู่ไสเด้
เพิ่นก็สิปิดจังซี่ล่ะพี่น้องนั่งปิดเบิดมือนี่ล่ะปิดเลยเนาะหัวไปนี่ล่ะ อยู่กับธรรมชาติจักจันห้องจังยัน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  ใต้ต้นบัก ตะขอใหญ่เฮานี่ล่ะ
เหนื่อยพวก
แต่ว่าดีอย่างหนึ่งเนาะนาตี้บักกันทั่วดินนี่เพิ่นบ่คือเขาเนาะ ต้นไม้เพิ่นบ่ได้น่ะเนาะเพิ่นบ่ได้ฮิต
บอกปัญหากับคน
เพิ่นบ่ได้คันเขานี่ขนาดอยู่ใต้ต้นไม้นี่บ่ได้กินเด้อพี่น้อง
มีคือกันนั่นแหละต้นนั้น เนี่ยฉันว่าฉันได้ลบยอดออกข้างเสมอโน่นติดตายจะเอาออกก่อนนะ ส่วนทางโคกใหม่เพราะเด็กแก่คักปันได อุ้ยฉันลงว่าเมื่อกี้ยังขาวอยู่ส่วนทางโคกใหม่น่ะ แต่แดนเฮี้ยงกุดเตาแถวนี้
มันใบมันเหลือง
มันเหลืองลงเอาออกก่อน ฮะ มา ถอนค่ะปิดเลยเป็นปิดเลยนี่ ต้องอีกแค่ ให้เราเป็นอย่างล่ะ เอาจะมาตั้งเดี๋ยวจะล้างลูกสาวผู้ใด
เนี่ย
มากันปัญหาเว้ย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 อยู่ มาปิดบักถั่วดินนะพี่น้อง
เราน้ำแน่
ปิดถั่วดินนะครับกับคุณนัตตี้ กับอาเจติ๋มนะฮะ ถั่วดินหน้าแล้งถั่วดิน ไร่ละ 10,000 บาทดินเงินล้าน
ค่ะค่ะค่ะ
<laughs> โอ้ยลมเย็นไวๆ โอ้ยจะดีไรเนาะ
ที่ได้ดิเธอ
แต่ละเม็ด เลือกเอาจังสิละพี่น้อง
มันใจอ่อนก็บ่เอา
ที่มันคงหน่อยไม่ต่ำไปอยู่หัน ต้นเทียลองมีหน่วยหนึ่งว่าต่ำไป
เนาะ
ข้าวเดียวนึงก็แล้ว
โลกน่ะมันง่ายบาดปิดนี่มันเตือสิได้พุ่นนะ คอยปิดปัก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 เอานี่กระถางหนึงเลยเนาะตะกี้อันมาปิดรับจ้างถังเท่าไหร่ก่อนเนี่ย
ตะกี้เขาปิดถังละ20
ถังละ20 บาท20 บาทเด้อ
มื้อนี้ถังละ40 50แล้ว
40 50ตัวมือนี่ อ้าวนี่ล่ะพี่น้อง จักหน่อยก็ได้100แล้วคันฉันสิปิดรับจ้างนะเนี่ย อุ้ยแดดเนาะ แค่แน่แต่มันร่มเนาะนาตีมันนี้เนาะ ถ่ายทำสวนถั่วดินนะ เพื่อนที่ชมกันนะฮะก็เก็บผลผลิตแล้ว หลังจากให้น้ำมา เต็มๆ2 สัปดาห์เนาะนาตีเนาะ
แม่
ตัวนี้ก็มาเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้ว
โอ้ยหลายเดือนแล้วได้3 เดือนแล้วเด้
3 เดือนเนาะ
3 เดือนกว่าแล้ว
จะได้ก็ไปตากแดดนะจักแดดเนี่ย ตากกี่แดด
แต่แดดจะจัดกับ3-4 แดดมันแบบ
ถ้าแดดจะจัดก็ 3-4 แดดเนาะมันแห้งแล้วก็ ชั่งกิโลขาย จบกระบวนการง่ายๆอย่างง่ายกับบ่ลื่นกันก็เพียงในหน้าเนาะ
มันจะเป็นปีมันจะกิโล
พอๆกัน นี่แหละปิดค่อยปิดที่ละเม็ดที่เจ๋เป็นเห็นนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวไปพักเที่ยงกินข้าวแล้ว กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับพี่น้องนะครับฝากด้วยนะครับเต้าตัวชิมนะครับแชนแนล YouTube นะครับ นะฮะอยู่ที่สวนถั่วดินคุณนัตตี้นะครับ มาปิดปกดินซอยเพลินหรือจังได
อยู่ที่ใดนี่นะ
อ่ะ
หอดเนื้อละบ่
เจอกันคลิปหน้าครับ
จะกินก๋วยเตี๋ยวไหม
สวัสดีครับ <laughs> สั่งกับข้าวเที่ยงมากินละบาทเนี่ย